N เนี่ยคือเขามาดูแลเรามา
อืม
entertain เรามาทำให้เรามีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ส่วน V เนี่ย มันคือว่าดูแลการเรามีการใช้ภาษากายที่แนบชิดกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกัน เที่ยวเด็กวันนี้กูรวยขึ้นกูเที่ยวมากขึ้น
เออแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติ
แต่ก่อนที่กูไม่เที่ยวไม่ใช่กูไม่ชอบ กูไม่มีตังค์
สวัสดีค่ะฉันนี่แหละตัวแม่และวันนี้ เรามาตามคำเรียกร้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับเสี่ยสี่นะคะใน EP ต่อมา
ครับ สวัสดีครับ ฉันเนี่ยแหละตัวป้าป้า
<laughs> กลับมาอีกแล้วตัวป๊าป๊านี่มันน่ากลัวมากเลยวันนี้เนี่ยถามว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรเจาะลึกกันเรื่องของประสบการณ์เด็ก N ซึ่งถามว่าวันนี้ตัวพ่อเนี่ยต้องมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้เด็ดมากๆเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าประสบการณ์ครั้งแรกของการไปเที่ยวเด็ก N เนี่ยเป็นยังไงบ้างครั้งแรกเลยนะเอาแรกๆ
เป็นเหมือนคลับเฮาส์เนาะเป็นเล้าหนึ่งย่านศรีนครินทร์เฮ้ยไม่เคยไปเลยตอนนั้นอายุ20กว่า โอ้โห เด็กแม่งสวยมากเราแบบเด็กต่างจังหวัดเข้าเมืองอะเนาะก็จ่ายตังค์เนาะเขาแบบซื้อกันเป็น drink เป็นอะไรเงี้ยเนาะเราก็เรียกมาอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนั้นจำได้เลยโอ้โหเรียกเด็กมาเขาดูแลขาวโบ๊ะสวยเลยเขาเปิดเพลงดาวหากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง
ตายแล้ว
อย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็แบบอินน่ะเมาด้วยเราก็แม่ง imagine บ้าด้วยความเด็กโหแม่งดาวล้านดวงมีมึงกับกูเนี่ยที่ดวงมาสมพงษ์กัน <laughs> ได้จับมือได้หอมนิดหน่อยเสียไป 20,000 เสียไป 20,000 โอ้ย
สบายใจกี่ชั่วโมงอะนั่นน่ะ
สบายใจเบาเลย 20,000 ได้จับมือกับได้หอมแก้มน้องก็บอกพี่มาใหม่นะ เฮ้ยกลับบ้านเว้ยนอนไม่หลับ นั่งอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จนั่งเงี้ย คิดถึงดาวดวงนั้น <laughs> โอ้โหแม่งสุดยอด
ดาวดวงนั้นที่ฉันฟันไม่ยามหนุนนะ
ได้หอมแก้มเขาทีอะไรตอนนั้นโสดดิโสด
ตอนนั้นมีแฟนหรือยัง อ๋อ
รุ่งขึ้นครับควักเงินไปใหม่ ไปซ้ำประสบการณ์ครั้งแรก
ไปอีก อืม
คือมันจะหลงนิดนึงเนาะเราแบบเรายังไม่โปรเนาะครั้งแรกเราก็แบบว่าเจออะไรสวยๆงามๆแล้วก็มีหลงบ้างมีติดบ้าง แต่ไม่ใช่วันนี้นะวันนี้นี่
แล้วยังไงไหนพอจนประสบการณ์โชคโชนหลังจากนั้นเที่ยวบ่อยแค่ไหนเวลาจำนวนในการเที่ยวอ่ะพอเราไปแล้วเราติดใจเราชอบดาวดวงนั้นเราฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแล้วเราเที่ยวบ่อยขนาดไหน
อ๋อตอนนั้นก็เที่ยวแหละอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเที่ยว entertainer เที่ยวเล้าเที่ยวอะไร
ที่บ้านมีฐานะเนอะ
ก็ไม่มีนะแต่ก็ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ อะไรเงี้ย
แล้วทีนี้ก็ต้องถามก่อนพอแบบหลังจากมีประสบการณ์แล้วเที่ยว N แล้วเราไปต่อวีไหม ไปถึงขั้นได้วียัง
อุ้ยของงี้มันอยู่ที่ฝีมือเนาะ N กับ V เนี่ย NV เนี่ยนะถ้าหล่อนี้เป็น N ฟรี NV ฟรี <laughs> แต่ถ้าไม่หล่อนะเป็น N มันนี่อาจจะไม่ได้ V เหมือนเรา
ทีเนี้ยระหว่างเสียตังค์เนี่ยไป N กับไป V ชอบอะไรมากกว่ากัน
อุ้ยมันคนละ look คนละ character เลยนะ เหมือนผมบอกสาวเกาหลีกับสาวอเมริกาเนี่ยรูปแบบคนละสไตล์ N เนี่ยคือเขามาดูแลเรามา
อืม
entertain เรามาทำให้เรามีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ส่วน V เนี่ย มันคือว่าดูแลการเรามีการใช้ภาษากายที่แนบชิดกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกัน มันถึงจบกระบวนการอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้นี่เพื่อนเล่าให้ฟังนะ
เดี๋ยวก่อนเด็ก และทุกวันนี้ยังเที่ยวอยู่มะ
เฮ้ยป้าเที่ยวเด็
โอเค
วันนี้กูรวยขึ้นกูเที่ยวมากขึ้น
เออแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติ
แต่ก่อนที่กูไม่เที่ยวไม่ใช่กูไม่ชอบกูไม่มีตังค์
แล้วเดี๋ยวบอกวิธีสมมุติว่าแบบไปเที่ยวแล้วติดใจอย่างเงี้ยทำยังไงแบบฝากท่านผู้ชมหน่อยในสถานะที่เป็นตัวพ่ออย่าหลงเด็กเอ็นอย่าไปเลี้ยงดูเป็นตัวเป็นตนหรือแบบอย่าเอามาทำเป็นแบบสุดท้ายได้ผู้หญิงผู้นี้มาเป็นภรรยา ใช้วิธียังไงในการกล่อมจิตตัวเองบอกว่าเอ๊ะ ฉันต้องไม่ฉันต้องไม่อย่างเงี้ยหรือว่ามีการควบคุมจิตใจยังไงแบบไปหลงรักเขาอะไรเคยไหมเที่ยวบ่อยๆคนที่ถูกใจมากเนื้อหนังมังสามันดีถูกจริตเราชอบนิสัยใจคอรักใคร่ แล้วอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแล้วจนกระทั่งแบบอยากจะได้เขามาเป็นแฟนภรรยาหรือแบบอยากจะนำกลับมาอยู่กับเราด้วยเลยมีไหมมี feel นี้ไหม
ที่บอกว่าตัวพ่อมันต้องเข้าใจเว้ยคือเองเข้าใจป่ะเราผ่านโลกนี้มาอันไหนของเล่นอันไหนไปต่อได้ยาวอันไหนแค่ชั่วคราวมันเหมือนกับการดำเนินชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีหลักยึดถ้าเป็นซามูไรก็ต้องเป็นมีคุณธรรมอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ไม่มีติดมีแต่แค่ว่าแบบเฮ้ยดูแลกันไปเพราะเรา แบ่งแยกตั้งแต่แรกแล้วว่า target นี้เป็นงี้ target นี้เป็นงี้แล้วอายุขนาดนี้แล้วมันผ่านโลกมาเยอะแล้วอะมันไม่ไปหลงในเรื่องแบบนี้เพราะว่า feel มันไม่ได้อยู่ดีมันเป็นแค่ว่าเป็น option เสริมแต่มันไม่ใช่เป็น main หลักในชีวิต
มันใช่ไงแต่ว่าทุกคนเวลาจะเดินเข้าไปเที่ยวก็คิดแบบนี้หมดบางคนก็มีภรรยาอยู่แล้วเรามีความรู้สึกอะใครสักคนอะคือเรื่องพวกนี้มันสะกดจิตใจได้ด้วยเหรอสมมติเราบังเอิญไปถูกใจบางคนมากๆแล้วเราเลี้ยงดูเขาเขาบังเอิญดูแลเราดีเอาอกเอาใจเราดีแล้วก็ take care เราดีแล้วมันคือความสุขอะและในจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เรากำลังอ่อนแอพอดีมีใครสักคนเดินเข้ามาอยู่กับเราคุยแล้วเราสบายใจหรือความรู้สึกมันเติมเต็มกันอะมันเกิดความผูกพันเกิดขึ้นแล้วบังเอิญถ้าเราบังเอิญไปรักเขาขึ้นมาล่ะมันก็มีนะที่เสือหลายตัวก็สุดท้ายก็เสร็จเหยื่อแบบนี้หมดเลย
เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเคยติดเคยหลงเคยใช้ชีวิตแล้วมันไม่ดีมันต้องเริ่มจากสมมติฐานเบื้องต้นก่อนว่าชีวิตเราต้องการอะไรใฝ่ไปทางที่ดีอยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีชีวิตที่ดีผมว่าเรื่องพวกนี้มันไกลตัวเราเราจะไม่หลงแต่ถ้าหัวใจเราเนี่ยไม่เข้มแข็งพอไม่หนักแน่นพอเนี่ยเราเจอพวกนี้ยังไงเราก็อ่อนแวะได้ผ่านได้แต่เราผ่านเสร็จแล้วเราต้องเดินต่อเพราะนั้นเนี่ยผมว่าท้ายสุดอะ มันอยู่ที่ inner ภายในใจเราว่าธงที่เราปักไว้อะมันคืออะไร
เอาแล้วที่เห็นพี่เจสี่ไปจีบสาวๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนั้นคือเรียกว่าอะไรมีแก่นไหม
อ๋อไปจีบอย่างนั้นเขาเรียกว่าสนุกสนุกขำๆ
โอเค
<laughs> เป็นกำไรชีวิตใช่ป่ะ
อืม
ชีวิตไม่ขาดทุนชีวิตมีแต่กำไรใช่ไหมถ้าพลาดมาแค่โดนด่าโดนด่าไม่เป็นไรโดนด่าไม่เจ็บ
อืม
<laughs> แต่ได้กำไรได้เสพ
โอเคงั้นคำถามต่อไปถามว่าเราชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วเขามีอาชีพนี้เราจะคบเขาหรือให้โอกาสเขาในการที่จะใช้ชีวิตคู่กับเราได้ไหมหรือเอาเขามาเป็นภรรยาได้ไหม
ความรักผมว่ามันคือ feeling นะมันไม่เกี่ยวกับอาชีพ
อืม
ความรักมันคือการเข้าอกเข้าใจกันคือถ้าเรามันต้องอยู่ที่ว่ามนุษย์เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับ อะไรถ้าเราบอกว่ามนุษย์เราคนคนนี้ให้ความสำคัญกับความรักจริงๆเลยอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวที่อาชีพไหมครับเราอย่าไปมองคนที่อาชีพมนุษย์คือมนุษย์ บางคนเนี่ย จากที่ผมคลุกคลีเนี่ยเด็ก N เด็ก V เด็กอะไรพวกเนี้ยคุณรู้ป่ะ บางคนแม่งกตัญญูนะ บางคนเนี่ยเรียนมาน้อยนะ ได้เงินมาเนี่ยส่งพ่อแม่หมดนะเขาไม่มีทางเลือกนะเขาเรียนมาน้อยเพราะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าอย่าไปมองคนที่อาชีพผมมองให้มองคนที่เนื้อในของคนดีกว่าเพราะบางคนเขาไม่ได้เลือกได้ แบบที่ บางคนเลือกได้เพราะนั้นน่ะถ้ามนุษย์เนี่ยให้ค่ากับความรักเนี่ยไม่เกี่ยวอาชีพละ
งั้นฝากสั้นๆถึงผู้ชมนิดนึงว่าถ้าสมมติวันนี้เนี่ยต้อง
ครับผม
ห้อยท้ายอะไรเกี่ยวกับนักเที่ยวทั้งหลายให้แคปชั่นสั้นๆว่าอะไรดี
ก็ผมอยากฝากถึงนักเที่ยวทั้งหลายที่ฝากไว้ว่าก็คือว่า คือบางครั้งอ่ะ เราสนุกได้เราเพลิดเพลินได้ แต่เราก็ต้องรู้ว่า ครอบครัวก็ต้องมาที่หนึ่ง แล้วก็คนที่ ร่วมเดินกับเรามาต่อสู้กับเรามาหรือคนที่เราเลือกเขาที่ว่าเป็นแฟนเราเนี่ยเราก็ต้องรู้จักถนอมเขา บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเนาะ เที่ยวได้แต่ก็ต้องรู้จักดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ให้มันเป็นครอบครัวที่ดีที่สมบูรณ์แบบ แวะข้างทางได้บ้างแต่ก็ต้องเดินต่อไป ครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยสำหรับตัวพ่อแต่เมื่อกี้ประโยคสุดท้ายมันเหมือนไม่ใช่ตัวพ่อเลยนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวพ่อนะคะ
โอเค
วันนี้เนี่ย มีความดีใจมากๆเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่า วันนี้นะผู้ชมเยอะนะ
ครับ
รอบหน้าจะเชิญมาใหม่อีกโอเคนะ
ยินดีครับยินดีครับ
งั้นวันนี้ขอจบรายการฉันนี่แหละตัวแม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ